เมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอีสานอันแสนศักดิ์สิทธิ์ มีพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง นามว่าหลวงปู่สวง ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์และเปี่ยมล้นด้วยบุญญาบารมี ชาวบ้านต่างเรียกขานท่านว่า เทวดาเดินดิน เพราะท่านปรากฏกายเฉกเช่นมนุษย์ธรรมดา แต่มีฤทธานุภาพดุจเทพเทวดา เรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงมีมากมายนัก แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผู้คนเล่าขานกันปากต่อปากจนกลายเป็นตำนาน ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าอู เดินทางจากแดนไกล เพื่อมาขอพรจากหลวงปู่สวง อูเป็นชายผู้มุ่งมั่นและศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า เมื่อมาถึงกุฏิของหลวงปู่ ท่านกำลังนั่งอยู่บนแคร่ไม้กลางแจ้ง ร่างของท่านนิ่งสงบดุจหินผา ดวงตาหลับพริ้ม ราวกับกำลังอยู่ในห้วงสมาธิอันลึกซึ้ง อูนั่งลงกับพื้นห่างจากท่านราว 2 เมตร ก้มลงกราบสามครั้งอย่างนอบน้อม ในใจพลางอธิษฐานจิต ขอให้หลวงปู่เป่ากระหม่อมให้เพื่อเป็นสิริมงคล หลวงปู่หาได้หันมามองไม่ ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิม อูรู้สึกได้ถึงความผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ยังคงน้อมจิตอธิษฐานอย่างไม่ลดละ พลันนั้นเอง อูก็รู้สึกถึงกระแสไอเย็นเยียบราวกับธารน้ำแข็ง พุ่งตรงจากเบื้องบนเข้าสู่กลางกระหม่อม มันไม่ใช่ความเย็นธรรมดา แต่เป็นความเย็นที่ซาบซ่านเข้าไปถึงกลางลำตัว ราวกับลำแสงที่ส่องทะลุผ่านทุกอณูของร่างกาย อูถึงกับสะดุ้งสุดตัว และเงยหน้าขึ้นมองหลวงปู่ด้วยความตกใจ แต่ภาพที่เห็นกลับสร้างความประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม หลวงปู่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิม ไม่ได้หันหน้ามาทางอูแม้แต่น้อย ไม่มีร่องรอยของการเคลื่อนไหวใดๆ อูจึงก้มลงกราบอีกครั้ง ด้วยความปีติในใจอย่างสุดซึ้ง พร้อมกับกล่าวขอบพระคุณท่านในจิตอย่างเงียบๆ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา อูก็จำเรื่องราวในวันนั้นได้ไม่เคยลืมเลือน และได้เล่าขานให้ผู้คนฟังอยู่เสมอว่า แม้จะเคยได้รับการเป่ากระหม่อมจากพระเกจิชื่อดังมามากมาย แต่ไม่มีใครเลยที่จะมีพลังจิตอันศักดิ์สิทธิ์ และเปี่ยมด้วยเมตตาเท่ากับหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ผู้ซึ่งเป่ากระหม่อมให้เขาจากระยะห่างถึง 2 เมตร โดยไม่ได้หันมามองแม้แต่น้อย และนับเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของเขา ที่ได้สัมผัสกับปาฏิหาริย์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงในวันนั้น